สวัสดีค่ะวันนี้จะมาสาธิตยาสีฟันสไมล์ออนจาก Zhulian นะคะคู่กับยาสีฟันจากท้องตลาดค่ะยาสีฟันทั่วไปนะคะมาติดตามชมกันค่ะ ใส่น้ำนะคะ ลงไปในแก้วนะคะอันนี้คือน้ำเปล่าน้ำธรรมดาทั่วไปนะคะแล้วก็ตามด้วยทิงเจอร์ไอโอดีนนะคะอันนี้ก็คือแทนทิงเจอร์ไอโอดีนนี่คือแทนคราบชากาแฟแล้วก็เลือดตามไรฟันนะคะตามซี่ฟันของเรานะคะแทนคราบสกปรกในช่องปากค่ะคราบหินปูนอะไรประมาณนี้ค่ะ เติมอีก ทีนี้จะมาแบ่งนะคะ แล้วก็สไมล์ออนนะคะ ผลิตภัณฑ์ของ Zhulian ค่ะ ประมาณนี้นะคะ ปริมาณเท่าๆกันค่ะอันนี้จากท้องตลาดนะคะขออนุญาตไม่ให้เห็นยี่ห้อนะคะ ขออนุญาตบอกแค่ว่าเป็นของทั่วไปนะคะ ประมาณนี้ค่ะเท่ากันนะคะ ปริมาณเท่ากันค่ะเห็นไหมคะ ประมาณนี้ค่ะ เดี๋ยวติ๊กจะเริ่มของท้องตลาดก่อนนะคะ จะเหมือนเหมือนกันใช่ไหมคะปริมาณเท่ากันนะคะจะดูน้ำก่อนนะคะ ติ๊กเริ่มแล้วนะคะดูสีดูความแตกต่างนะคะนี่จากท้องตลาดนะคะ ตัวนี้ก็คือว่าจะใส่แป้งมีแป้งเยอะไปหน่อยก็จะประมาณนี้ค่ะก็จะเป็นสีดำๆอันนี้คือลดต้นทุนค่ะประหยัดต้นทุน ราคาก็จะถูกหน่อยนะคะ ส่วนอันนี้ผลิตภัณฑ์ Zhulian นะคะสไมล์ออนค่ะ ตัวนี้จะเป็น ว่านหางจระเข้ สกัดมาจากว่านหางจระเข้นะคะ เนี่ยค่ะก็ยังไม่เปลี่ยนแต่ถ้าเกิดเราจะประหยัดต้นทุนก็ได้นะแต่เราไม่ประหยัดต้นทุนตัวนี้จะรักษารอยแผลในช่องปากนะคะคราบชากาแฟนะคะหินปูนค่ะทำให้ฟันขาวนะคะมีผงไข่มุกนะคะทำให้ฟันเราขาวสะอาด และตื่นเช้ามาไม่มีกลิ่นปากไม่เหม็นบูดเหม็นเปรี้ยวนะคะ เลือกอันไหนคะท้องตลาดหรือว่าผลิตภัณฑ์ Zhulian คะขอบคุณที่รับชมค่ะ